แต่ยายอ้วนแกงเออ
ยายสอนว่าแม่มแล้วกลัวเมื่อยอะไร
แบ่งเอาไปแบ่งไปแกงให้พ่อตาน้ำในหนู
ลงนัว
อืมอันนี้ก็เป็นอีหลอกโดที่ไปเก็บได้มาพร้อมกับเห็ดเผาะ
แมงเพาะเราขอเอิ้นไหนสิ
ค่ะเดี๋ยวนี้น้องชมพู่กำลังล้างเห็ดเผาะเตรียมแกง
ค่ะ
อ๋ออีโดบักยาว
โอ้ยสูงมากเลยค่ะสูงมากใหญ่มากเลย่ค่ะ
เมตรกว่าๆเนาะ เอ อนี่ไปหาเก็บเองเด้อค่ะเนี่ยขึ้นภูไปหาเก็บเอง อือหือ
โอ้ยโลละห้าร้อยพอประคำสันถามมาแล้วมือเนี่ย
อ่าถ่ายไกลๆเลยนะไอ้พวกมายืนถ่ายไกลๆเลย
ค่ะ สันถามเพิ่นแล้ว
โอ้โห อันนี้
ยืนถ่ายไกลๆเลยพี่อาพี่อาพี่อา
อีโด อีโดใหญ่เต
สูงก็คนอีก
เบิ่งดูพ่อ
ป๊าดสองเมตรกว่า
เออ
สองเมตรกว่าป๊าด เดี๋ยวมีโอกาส SawEsanBanthung ที่พาขึ้นภูไปเก็บอีโด
สายอีสานเกอร์
พัน สามร้อยสิบแปดบาทให้ยี่สิบบาท
อีโดเขาก็ลอกออกคือจังงั้นลอกอีอีลอกแล้วเนาะแต่ว่ามันลำยาวกว่ากันซื่อจ้าลอกสายบัวลอกอันนี้มันออก
เออคือจังหลอกสายบัวลอกหยังนี่ล่ะยาย
แกงอีโด
ออกยากเว้ย
ปอกตู้ปอกปอกมีหน้าที่ปอกเอาไปเอายานาง
นี่ค่ะ ลอกเปลือกมันออก
บุญหลายๆน่ะ
ลอกออกแล้วเดี๋ยว SawEsanBanthung
เดี๋ยวสิไปเอา
คุ้มกับบุญของ
ก็สิได้นำ
ยานางบ้าน
บอยนี่
ไปแกง
อันนะ
นะบวชของบอยนี่สิคุ้มบวช
แกงใส่น้ำยานางคืออีลอกแล้วค่ะแต่ว่านี่ต้นมันยาวเขาเอิ้นว่าอีโด
บอยบวชเป็น บวช
สองลำนี่สิไปหายายสอน
วันที่แปดพ่อคู่นี่แล้วพ่อ
ค่ะอีโด
ดี
คู่นี่แล้ว มือเดียวกันแล้วห้องกระต้มวันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
แกงอีโด
แน่
บวชวันที่
เนาะค่ะ
ผู้เดียว
ยี่สิบแปด
เพิ่นบวชผู้เดียวเพิ่น
ผู้เดียว นั่นมันเฮ็ดอย่างไร
อืมยายไผปลายมันเจ้าลอก
เก็บให้ลอกลอกลอกเอาส่วนนี้ไปแกงแล้วมันบ่ยาย
กินได้คือกัน
อืม
อ๋
แต่หอยใบหน่อไม้
ยายไผปลายมันเจ้า
อ
ใส่
ลอก
ยายไผว่าจาก
เพิ่นบ่ให้กินอันใดมันก็ยายเพิ่นว่า
บักหอยว่าจากเจ้าอันใดดีทั้งเห็ดเพาะทั้ง
ฮะ
แหนงหน่อไม้
เพิ่นบ่ให้กินอันใดเพิ่นว่ามันเมาน่ะ
นี่นี่นี่
อ๋อ
เนี่ย
อ่ะแกะแกะมันดูแกะมันดูส่วนไหนที่มันเมา
โอ้อันเป็นอันเป็นอัน
โอ้
นี่มันเมา
สันคือแจะแม่มันเบิด
เนี่ย
โอ้ส่วนนี้เพิ่นว่าแกงบ่ได้มันเมา
อันนี้มันเมา มันมักเมา
อืมมันมักเมา
แล้วก็ว่าใครเมา มันหักมักเมาคนกินหลายๆมันเมา
อืม
ถูกต้อง
ตรงส่วนยอด <laughs> เนาะตรงส่วนยอดมัน
ใบมันก็อ่อนเนี่ยน่ะยาย
เอา
เจ้าสิแกะที่มันยังใบมันอ่อนได้เละอยู่หั่นน่ะ
จากแล้ว
อ๋อส่วนใบนี่ก็แกงได้เนาะแม่นบ่
แกงได้
อ๋อนี่ส่วนใบนี่ก็แกงได้
เออใบยอดมันน่ะน่ะ
เออนี่ค่ะ
หักใส่กันเลย
จ้ะนะตัวไปเจอพักไว้ไปตัวแต่อันนี้ลอกไปให้อย่างนะเปลืองบ่เฮ็ดนะ
อืมนี่ ยายแล้วหักให้ อ่ะแกะเลยแกะเลยยายแกะเลย
เพิ่นลอกไว้เพราะเป็นสังเขป
อ่าอันนี้ สิได้นำไปแกง
อย่างว่าเด้อแหลมมื้อเช้าสิมากินน้ำหนอก
เดี๋ยว
เอากระแจงเดี๋ยวนี้รถยาย
ล้ำน้อยเด้อนะล้ำตำนั้นเนาะข้อยแกงเนาะหวานจ้วยๆเนาะข้อยกินเลย
สันไปเก็บยานางเขาเดียวบ้านตามาจันเขาเดียวจักรยาน
คุณน่ะบักขามอะไรบัดนี้ยังบ่เปื่อยมึงดูก่อนค่ะแต่เบิ่งเด้อบ่ไปกินนั่นื
อ ม
อืม
ใส่ใบมะขามต้มใส่ใบมะขาม
อืม อืม
อืม ถือว่าเปื่อยอยู่ดอก
อืม
ต้มสองน้ำแล้ว
เออต้มแล้วนะไม่ค่อยสิแกงรสละหนู
เออ ใส่กับใบมะขามอ่อนอ่าทีนี้ยายไพสิได้น้ำยานางมาใส่ปรุงรส
อืม อืมแกง
ปรุงแกง อ่าทีนี้คุณยายใส่น้ำเย็น
นี่น้ำยานางใส่
อ่ารอให้มันเดือดแม่นบ่ปะเนี่ย
เออรอให้มันเดือดก่อน อ่า ใส่ผักอีตู
ใส่ผักอีตูยายแกงใส่ผักอีตู อ่าเสร็จ รอให้อีหลอกเดือด
เดือดเดือดก็ มาล้ำหน่อยคือเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ต้มเขาเดียว มันเปื่อย
มันเปื่อยเตี้ย
อืม
หนูก็จังค่อยกินบ่มีปลาทูโอ้ปลาทูมีอยู่
ไปป้อนไปลูกไปป้อนน้องไป
อืม อื
ต้ม
ม
แล้วก็ยินน้ำแล้วก็ต้มอีกวะนะ
อืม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 จังค่อยกินจังค่อย
ต้มอีกน้ำนี่ให้อันนี้มันอ่อนเนี่ย
มึงมึง มึงมึง
ลำลำจะมันแก่ๆน่ะ
เออมึงมึง
อืม
อีหลอกมันแก่เฮาเฮาเลยได้ต้มแบบนี้เฮาเลยบ่ได้ยองอย่านางฟดบุบๆๆเอาถิ่มใส่
อืม อืม
เพราะว่าอีหลอกมันแก่แล้วนะ
อีอีผูกอีโดอีโด
เอออีโดน่ะมันแก่แล้ว
อ่า อีโดมันแก่เราต้องต้มให้อีโดเปื่อยก่อน
อืม ต้มให้มัน
ลำอีโดเปื่อย
อืมน่ะมันบ่มันบ่อ่อน
แต่ว่าถ้าลำมันอ่อนนี่ก็คือเราต้มใส่น้ำยานางแกงเลย
เออ ต้มใส่ยองน้ำเนี่ยนางฟดบุบๆๆถิ่มอันนี้ลงเลย
อ๋อ
บ่ต้องได้ยินน้ำ
จ้ะอ่ะ
อร่อยแล้วปรับปรุงแล้วอืม
อ่า ใส่ชูรส
ให้มันฟดอีกจักหน่อยก่อนให้
อืม
ฟดอีกจักหน่อยก่อนแล้วก็ซีมเบิ่ง
ใส่ชูรสใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือ
ใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือแล้ว
เออ
ยันแต่เค็มปีพุ่นนะเนาะยันเค็มเด้เนาะบัดเนี่ย
เออบ่เค็มบ่เค็มบ่เค็ม
ไปล่างไปล่าง
อ่าแกงอีหลอกยายไฟไฟก็ใส่พริกแล้วค่ะใส่พริกใส่
มื้อ แล้วมื้อ อีกมื้อนึงก็สิ
น้ำปลาร้า
อาหารเขาไม่มีไรใช่ปะ
อ่าตอนนี้ก็คือรอให้น้ำมันเดือด
สิซุปเผ็ดกระด้างจักหน่อยนึง
ชื่อเพียกระด้างแย่มไทย
อืม
ชื่อเพื่อน
อ่าตอนนี้ใส่ผักอีตูแล้วคุณยายไพนี่ค่ะผู้ผู้แกง
อืม แซ่บอยู่แซ่บนัวเด้อนัวนัวปลาร้าน้อยนึงเด้อน่ะมันโพดปลาร้าน้อยนึงค่ะ
อ่า
ก็ถ้ามันนั่นก็หั่นสิอร่อยอยู่ค่ะ
โดย สูตรของคุณยาย อ่าคุณยายชิมรสแล้ว
มันก็หวานอยู่เด้อชิม กินไว้ล่ะ
ไม่มีคันไม่มีคันอร่อย
เอาสิแม่ แซ่บอยู่เด้อลูก
แซ่บแซ่บ
โอ้มันสิย่อยสยายเลย ตายไปเขาก็สิได้กินได้อืม
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หวานแซ่บรสชาติแซ่บ
ซีมก็แซ่บๆเด้น่ะ
แซ่บหลาย
อืมสี่แซ่บ
อ่า เมนูอาหารมื้อนี้แกงอีโด
บ่มีคันเลยล่ะ
บ่คันบ่คัน
ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะดับความคัน พร้อมกับแกง เห็ดเผาะใส่หน่อไม้หน่อไม้แหนง
พอยางมัดอยู่
เรามีหนารถอยู่บ่แม่
ไม่น่ารสอยู่ไม่น่ารสอยู่
แต่ว่าเอาถุงมันน้าน้ำไปเอาถุงมาให้แม่แอมดูไปลูกไปทำแม่ย่ามันชวน